การเรียงสับเปลี่ยน แบบวงกลมนะ พ่อแม่และลูกอีก4คนนะ นั่งรอบโต๊ะกลม ที่มี6ที่นั่ง สมาชิกครอบครัวนี้จะนั่งได้ทั้งหมดกี่วิธี เมื่อ ไม่มีเงื่อนไข เพิ่มเติม นะ เรามีสูตรเนาะ ถ้าจัดแบบเส้นตรง จัดหมดก็ได้ n fac ถ้าจัดแบบวงกลมจัดหมดก็ n ลบ1ตรงนี้เราจะใช้ n ลบ1เลยก็ได้ นะ พ่อ1คนแม่1คน ลูกอีก4คนรวมกัน6คนเว้นตรงนี้ก็คือ6ลบ1แฟกก็ได้ นะ หรืออีกแบบหนึ่งก็ได้ นะ ก็คือเริ่มจากการเขียน ภาพเลย มี6คนก็วาดวงกลม แล้วก็คนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5คนที่6นะ ต่อไปก็ fix 1คน เนี่ย fix ตรงนี้ก็ได้คนหนึ่ง ตรงนี้นะ เมื่อ fix 1คน นะที่เหลือเราก็จัดแบบเส้นตรงนะที่เหลือนะ นี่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 แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเราจัดแบบเส้นตรงเสีย เพราะมันเหลือ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่า วงกลมมันขาดก็ได้ วงกลมขาดพอวงกลมขาดมันก็จะกลายเป็นเส้นตรง นะเว้นจัดแบบเส้นตรงที่เหลือ เว้นตรงนี้บอกว่าต่อไปฟิก1คน แล้วมองวงกลมขาด จึงเหลือ5คนจัดแบบเส้นตรงได้5แฟกนะ การจัด ไอ้ แบบวงกลมกับเส้นตรงที่ต่างกันนะ วงกลมเห็นไหมนี่วงกลม ถ้ามองรูปนี้นะ วงกลมคือไม่มีหัวท้ายเนาะ มันชนกันหมดเลย มันไม่มีหัวท้าย ส่วนของเส้นตรงนะนี่สมมติว่าเส้นนี้เป็นเส้นตรงแนวตรงนะ ก็จะมีหัวนี่แล้วมีท้าย นะ มีหัวมีท้าย อันนี้สมมุติว่า6คนเราฟิกซะ1ก็เหลือ5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เป็น5นี่ ตรงนี้จัดแบบเส้นตรง ก็จะได้เป็น5แฟกหรือจะมองอย่างนี้ก็ได้ตรงนี้ได้5วิธีนี้ได้4นี่ได้3นี่ได้2นี่ได้1นะ มัน5คูณ4 3 2 1ก็ได้5แฟก คำถามที่สองนะ เขาบอกว่าพ่อและแม่นั่งติดกัน นะ พ่อและแม่นั่งติดกันนะตรงนี้นะเราต้องหาตัวปัญหาก่อน หลักการหาตัวปัญหาก่อน ตัวปัญหาก็คือติดกัน นะใครติดกันคือพ่อกับแม่ เราจะใช้หลักก็คือถ้ามันติดกันเราจะใช้การมัดรวมกันเนาะ และนับเป็นหนึ่งหน่วย ถ้ามันแยกกันเราจะใช้ การเสียบ นะ อันนี้ติดกันนะก็ความนี้ติดกัน จึงมัดพ่อกับแม่ ให้ติดกันแล้วนับเป็นหนึ่งหน่วยหรือหนึ่งคนก็ได้ อาจจะมองเป็นหนึ่งคนอ้วนๆก็ได้ แล้วลองวาดภาพ พ่อกับแม่ติดกันนะ เนี่ย เราก็วาดนี่เราวาดวงกลมนะนี่พ่อกับแม่ติดกันหลักการ หลังจากมันติดกัน เราก็ต้องดูที่เหลือ เหลือกี่คนนะเพราะฉะนั้นที่เหลือเพื่อเอา เนี่ยเพื่อเอาที่เหลือมาวางไว้บนวาง รอบโต๊ะกลมนะเพราะฉะนั้นที่เหลือทั้งหมดมี6คนนะ ตรงนี้มี6คน ลบเสียกับพ่อกับแม่เนี่ยลบพ่อกับแม่ออกเสีย ก็เหลือ4คน หลักการก็รีบนำ4คนนี้ไปนั่งนะ เนี่ยก็รีบนำ4คนนี้ไปนั่งรอบโต๊ะกลม มีความหวังว่าให้มันเกิดแล้วฮะ ให้เกิด วงกลม ต้องการเกิดวงกลมเพราะนี่ รูปเดิมนะแล้วมาวาดรูปใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือพ่อกับแม่นั่งติดกันให้คิดเป็นหนึ่งหน่วย หลังจากนั้นเหลือ4คนก็นี่เหลือ4คนคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4หลักการนะ4คน ต่อไปเป็นวงกลมแล้วนะ มองเป็นวงกลมแล้วนะ รูปวงกลมแล้วแสดงว่ามี5คน ทำไม5คน1 2 3 4ที่เหลือพ่อกับแม่มัด1คน เพราะฉะนั้นก็จะได้4บวก1นะ4บวก1ก็ได้5คือมัดพ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นวิธีการจัด นะจัดแล้วจัด5คน ในวงกลมนะให้เป็นในรูปวงกลม จัดได้ n ลบ1 fac ก็ได้5ลบ1ก็4 fac นะ ต่อไปดูพ่อกับแม่ที่ มัดด้วยกันสับที่กันได้2 fac นะ ตรงนี้นะโยงไปเลยไอ้4โยงขึ้นข้างบนนะ2โยงขึ้นข้างบนนะนี่ นะมันสรุปง่ายๆตรงนี้เลยนะ ข้อนี้ยากหน่อยเนาะ สรุปว่าอะไรฮะ พ่อกับแม่นั่งติดกันคำตอบ คำว่าติดกันต้องคูณด้วย2 fac นะ เพราะฉะนั้น4 fac กับ2 fac 4 fac เกิดจากพ่อแม่มัดเป็น1มัดรวมเป็น1บวกกับที่เหลือ คือ4คน แล้วตามสูตรมันต้องลบ1มันจัดเป็นวงกลมนะลบ1 fix ไว้1ก็เหลือ4นะ แล้วก็คูณด้วย2 fac 2คือพ่อกับแม่ สับที่กัน ต่อไปตรงนี้นะ ก็3นะ พ่อและแม่นั่งตรงข้าม เมื่อกี้ติดกันนะ เอา2คูณ2 fac คูณ พอนั่งตรงข้าม ตรงนี้คำตอบคล้ายกันนะ4 fac คูณด้วย2 fac แต่2 fac ไม่มีนะตรงนี้ข้างบนมีข้างล่างนี้ไม่มีนี่คือความแตกต่าง นะ ว่าพ่อกับแม่นั่งตรงข้าม ต้องไม่คูณด้วย2 fac เหตุผลไม่คูณด้วย2 fac เพราะว่าพอนั่งตรงข้ามกันปั๊บสลับไปสลับมาสุดท้ายก็ได้รูปแบบเดียวกันรูปแบบเดิมนะจึงไม่ต้องคูณ2นะไม่เหมือนข้อเมื่อกี้ต้องคูณ2อธิบายตรงนี้ วิธีการเริ่มจากหาแล้วฮะ ตรงนี้เนาะ เริ่มจากเราหาปัญหาก่อน ปัญหาคืออะไรฮะ คือพ่อกับแม่ นั่งตรงข้าม แล้วเราลองวาดรูปคร่าวๆเนาะ พ่อกับแม่นั่งตรงข้ามนี่วาดรูปคร่าวๆแล้วหลังจากนั้นก็หาคนที่เหลือ ตรงข้ามกันนะหาคนที่เหลือให้ไปอยู่ในวงกลมนี้นะ ไปใส่อยู่ในวงกลมนี้ นะเหตุผล อยู่ในวงกลมเพื่อจะใช้สูตรนั่นเอง n ลบ1หลักการเนาะ ตรงนี้นะผมปิดตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ ปิดตรงนี้ไว้ก่อน เหลือเพราะฉะนั้น6ลบ4 6คน6ก็คือทั้งหมด6คนนะ มีอยู่ทั้งหมด6คน นะ คือพ่อแม่ ลูกอีก4เหลือก็คือลบออกที่2 2คือพ่อกับแม่เว้น4ตรงนี้ก็จะได้4นะ4คืออะไรฮะ ตรงนี้4คือ เหลือเป็นลูกๆแล้วนะแล้วนำที่เหลือ4คนนี้ไปใส่วงกลมนะ ไปนั่งบนโต๊ะกลมนะ หวังอะไรฮะ หวังจะใช้สูตรนะเหมือนกับข้อข้างบนนะ หวังที่จะใช้สูตรมัน สูตรอะไรฮะ สูตรวงกลม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็จะได้นี่วาดวงกลมก่อนนะนี่พ่อกับแม่นะเอารูปเดิมมา แล้วนี่พ่อกับแม่ แล้วคนที่เหลือ1เหลือ2เหลือ3เหลือ4เนี่ยวางตรงนี้ หลังจากนั้นก็ fix ทั้งพ่อและแม่พ่อ fix แม่ fix นะเหตุผลที่ fix เพราะว่าจะได้อยู่ตรงข้ามกัน เว้นตรงนี้เกิดวงกลมขาดเมื่อ fix แล้วตรงนี้แสดงว่าไม่มีวงกลมไม่มีแล้ว มองก็เป็นเส้นตรงนั่นเองก็คือมีเลข1เลข2เลข3เลข4ต่อกันนะ ไม่มีหัวท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นจัดแบบเส้นตรงของคน4คนจัดเลข1เลข2เลข3เลข4 4คนนี้จัดได้4 fac นะแล้วไอ้ พ่อกับแม่ตรงข้ามนี่ห้ามสลับนะ คือถึงสลับแล้วเอา2 fac ไปคูณมันก็ไม่เกิดความหมาย ไม่เกิดประโยชน์นะเหตุผลเพราะ ได้รูปแบบของการจัดเหมือนกันนี่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงไม่คูณ เพราะฉะนั้นดูสรุปนะเอาข้อมูลทั้งหมดสรุป ตรงนี้เลข4นะ4 fac นะ โยงขึ้นไปข้างบนนะตรงนี้คือ4 fac นะ อันนี้2 fac นะ โยงขึ้นไปแต่ห้ามใช้นะตรงนี้ห้ามใช้2 fac ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีไอ้4 fac เกิดจาก หลังจากให้พ่อแม่อยู่ตรงข้าม วงกลมแล้ว fix ทั้งพ่อทั้งแม่2คน ทำให้วงกลมขาดก็เกิด เส้นตรงขึ้นมาเมื่อเกิดเส้นตรง ก็จัดแบบเส้นตรงนะ จัดแบบเส้นตรงที่เหลือ4ได้4 fac นะ นี่ fix ตรงนี้ fix ตรงนี้ fix พ่อ fix แม่ไว้ แล้ว1คน2คน3คน4คนก็จัด fix จัดได้4 fac ตรงนี้เนาะ อันนี้ไม่ต้องคูณนะคูณ2ไม่มีนะไม่ต้องคูณ2นี่คือความแตกต่างของข้อ3กับข้อ4ความแตกต่างข้อ3ข้อ4 งั้นตรงนี้ผมก็เขียนว่า ให้ระวังนะโจทย์ข้อนี้ ข้อ2นี่สลับได้ต้องคูณด้วย2 fac ข้อ3นี่ ถ้ามันติดกันนะ ข้อ3นี่ตรงข้ามกันสลับไม่ได้ คือสลับสุดท้ายแล้ว ก็ได้รูปเดิมนั่นแหละ มันจึงไม่ต้องเอา2 fac ไปคูณ ต่อนะตรงนี้นะตรงข้อ4บอกว่าพ่อและแม่ต้องไม่นั่งติดกันนะ ไม่นั่งติดกัน คำว่าไม่นั่งติดกันก็คืออะไรฮะ คือถ้าเมื่อไม่ติดมันก็แยกกันเนาะ แยกกันก็คือให้ นำพ่อกับแม่ ไปเสียบนะ เพราะฉะนั้นต้องสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนแล้วให้พ่อไปเสียบและแม่ ไปเสียบพูดง่ายคือให้พ่อกับแม่ไปนั่งนะนั่นเองนะ วิธีการเราจะมี2วิธีนะตรงนี้ นะหลักการวิธีที่1ก็คือ ใช้คือคนทั้งหมดเท่ากับ คนที่ใช่กับคนที่ไม่ใช่ นะ งั้นถ้าประยุกต์ในเรื่องนี้ก็คือคนทั้งหมดเท่ากับ พ่อแม่นั่งติดกับพ่อแม่ไม่ได้นั่งติดนะ อันนี้นั่งติดได้แล้วก็2นั่นเองคำตอบอันนี้คือคำถามนะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นนั่งติดกันนี่แบบวงกลมนะ คนทั้งหมด6 6 ลบ 1 แฟก แล้วนั่งติดบวกนั่งไม่ติดย้ายข้างไปสุดท้ายก็ได้ที่นั่งไม่ติด วิธีที่1ได้72นะ พอวิธี2นี่ ใช้ตรงนี้นะนี่ ไม่ติดกันก็คือแยกกัน หลักการก็คือเสียบนะ ดูหลักการนะ ตรงนี้ เสียบทำไงฮะ นี่ ไม่ติดกันนี่ตรงนี้นั่งไม่ติดกัน แสดงว่า แยกกันนั่นเองแยกกันก็คือให้ นำ คุณพ่อกับคุณแม่ไป เสียบระหว่าง คน เหล่านั้นนะ วาดวงกลม ตรงนี้นะ เพื่อให้พ่อและแม่ ไปเสียบข้อความนี้นะคำว่าเสียบน่ากลัวเนาะ จริงๆก็คือไป แล้วไปแทรกนะ ไปแทรกตรงนี้ ลึกๆน่าจะบอกว่าไปแทรกนะ ตรงนี้ ไปแทรก คำนี้แปลว่านำคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อและแม่ จัดเป็นวงกลม คือเอา4คน จัดเป็นวงกลม นำ4คนนะนี่ก็คือ รูปเอนะ เงินที่เหลือ4คนก็คือนี่ เหลือ1 2 3 4นี่จัดเป็นวงกลมเลย เว้นตรงนี้จัดเป็นวงกลมได้เท่าไหร่นั้นจัดเป็นวงกลมคือให้คนอื่นตรงนี้คือคนอื่นนะ คนอื่นจัดเป็นวงกลมก็ได้4 ลบ 1ก็ได้เหลือ3แฟกนะก็จัดเป็นวงกลมคนอื่นนะตรงนี้ หลังจากนั้นก็ไปหาแล้ว ตรงนี้นะ ไปดูว่าวงกลม A มีที่ว่างกี่ที่ ที่จะให้พ่อแม่ไปแทรกนะ ถ้าเสียบน่ากลัวตรงนี้ ไปแทรก พบว่ามีที่ว่างอยู่4ที่นี่รูปนี้เนาะ รูปนี้ก็คือ1 2 3 4 1 2 3 4เพราะฉะนั้นมีที่ว่างอยู่ ระหว่าง1กับ2ก็มีที่ว่าง2กับ3ก็มีที่ว่าง3กับ4 4กับ1ก็มีที่ว่างเพราะฉะนั้นที่ว่าง1 2 3 4เพราะฉะนั้นที่ว่าง4ที่นะ ต่อไปก็ให้พ่อ ไป แทรกนะ ตรงนี้จะแทรกดีกว่าเนาะ พ่อไปแทรก ตรงที่ว่างซึ่งมีอยู่4ที่อยู่1ที่2ที่3ที่4ที่ เพราะฉะนั้นพ่อไปแทรกได้4ที่แล้วเหลือ3พอพ่อแทรกแล้วเหลือ3ที่ให้แม่ไปแทรกก็ได้3วิธี นี่สรุปเป็นสูตรเลยเนาะ ตรงนี้ผมก็สรุปให้เป็นสูตร ตรงนี้คืออะไรฮะ เห็น พ่อแม่ไม่แล้ว ไม่นั่งติดกันนะ ตรงนี้ ไม่นั่งติดกันนะ เห็นตรงนี้พ่อแม่ไม่นั่งติดกันนะ3แฝงนี้เกิดจากอะไร ตรงนี้นะ นำคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่ มาจัดเป็นวงกลม แล้วใช้สูตร n ลบ1เพราะฉะนั้นที่ไม่ใช่พ่อแม่ เงื่อนไขคือพ่อแม่เมื่อกี้ ที่ไม่ใช่พ่อแม่ก็เหลือ4นะ แล้ว4ลบ1ก็ได้3เนี่ย มาจัดเป็นวงกลมเขียนเป็นวงกลมเลย เอา4คนก่อนนะที่ไม่ใช่พ่อแม่ คนอื่นนะ1 2 3 4 1 2 3 4มาวาดเป็นวงกลม แล้วจัดเลยวงกลมนี้จัดได้3แฟก หลังจากนั้น4เกิดจากอะไรตรงนี้4ผมบอกว่าพ่อเลือก มีที่ว่างระหว่างอะไรระหว่างคนอื่น นี่มีที่ว่าง ระหว่างคนอื่น4คนที่ไม่ใช่พ่อแม่ซึ่งมีอยู่4ที่จึงเลือกพ่อจึงเลือกได้4วิธีนี่ นี่คือคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4ว่าง1ตรงนี้ว่าง1ที่ว่าง2ที่ว่าง3ที่ว่าง4ที่ เว้นพ่อก็จะไปเลือกอันไหนก็ได้ เว้นก็ได้เป็น4ตรงนี้ก็เขียนเป็น4โอเคนะ หลังจากนั้นก็เหลือ3ให้แม่เลือก นะ ตรงนี้บอกว่าแม่เลือก เหลือที่ว่างอยู่3แม่จึงไปเลือกตรงนี้ได้3วิธี